สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็คลิปนี้นะครับกล้องอาจจะสลับตำแหน่งนิดนึงนะพอดีผมปรับนะครับให้แขนเนี่ยผมมันตรงกับหน้าจอที่แสดงเนาะก็เลยผมเลยต้องกลับกล้องมาไม่งั้น <laughs> เดี๋ยวไมค์มันจะอยู่ทางนี้เนาะก็ผมกลับมานะครับก็มันต้องเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับหวังว่าทุกคนจะไม่แปลกตาเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับการฟาร์มขนนกนะครับว่าเฮ้ยผมฟาร์มขนนกยังไงนะครับแล้วช่วงนี้นะครับผมมันจะมีด่านฟาร์มขนนกมาให้เราฟาร์มนะครับก็คือจะเป็นดาวเคราะห์ขนนกนะครับที่จะมีทั้งเงินนะครับทั้งขนนกให้เราฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราไปพูดกันนะครับว่าผมฟาร์มแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกคนนะครับว่าผมฟาร์มขนนกหนึ่งวันเนี่ยผมได้เท่าไหร่นะครับในการฟาร์มและควรใช้ ruby ในการซื้อไหมนะครับดูกันนะฮะก่อนที่จะไปดูนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยขนนกเนี่ยศูนย์นะครับบอกเลยว่าขนนกศูนย์นะครับที่ขนนกศูนย์เพราะว่า ไอ ดี นี้นะครับเอาขนนกไปวิ่งช่วงต้นนะครับคือผมจะทำการอ่าล้างนะครับล้างล้างคือจริงๆคือจริงๆเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเดือนนี้ที่จะมีกิจกรรม เก้าจุดห้า ปีแล้วด่านขนนกมาเนี่ยมันมีขนนกเดิมอยู่ประมาณ สองสาม พันเนาะแล้วผมก็ล้างนะครับโดยการแบบเอาไปเล่น stage วิ่งสักส่วนหนึ่งนะครับเลยทำให้ขนนก ไอ ดี เนี่ยเหลือศูนย์นะครับนับจากนั้นมานะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มนะครับ stage นี้เลยนะครับก็คือดาวเคราะห์ เก้าจุดห้า ปีเนี่ยนะก็คือดาวเคราะห์ขนนกกับเหรียญเนาะมันได้ทั้งขนนกทั้งเหรียญนะครับผมใช้เวลาฟาร์มนะครับวันนี้นะครับวันที่สิบสองนะครับผมใช้เวลาฟาร์มสิบเอ็ดวันนะผมมีขนนกอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับอ่ะก็บางคนอาจจะหาได้เยอะกว่านี้นะครับหรือบางคนอาจจะหาได้น้อยกว่านี้นะครับเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสาเหตุนั้นกันนะครับผมอันดับแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับโฟกัสถึงเรื่องการทำทีม พี ร้อยก่อนนะครับในการที่จะฟาร์ม stage ขนนกนะครับเพราะว่าไอ้ด่านตรงเนี้ยนะครับมันจะมาถึงวันที่ยี่สิบหกนะก็คือซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่ยี่สิบหกผมคิดว่าอัปเดตมาก็จะเอา อ่าด่านตรงนี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วันที่สิบสองแหละอีกประมาณสิบกว่าวันสิบสี่ สิบสามวันเนี่ยดาวอ่าไอ อีกประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ วันนะครับดาวเคราะห์ขนนกอันนี้นะครับก็จะนำออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกใครที่เพิ่งดูคลิปนี้นะครับแล้วอยากที่จะฟาร์มขนนกให้ได้เยอะๆเนี่ยให้รีบนะครับไปทำทีม พี ร้อยก่อนเลยนะครับแล้วทีม พี ร้อยคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ YouTube นะครับเพจทางการเนาะ LINE Ranger Thailand นะครับก็ตามนี้เลยผมก็ได้มีโอกาสนะครับร่วมงานกับทางเกม LINE Ranger เนาะก็ผมก็ได้ทำคลิป short มาแล้วนะครับว่ามือใหม่ต้องรู้ พี ร้อยคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดดูให้คร่าวๆนะครับส่วนใครที่ดูแล้วนะครับก็ฝากกดคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับนะฝากมากดไลค์กันด้วย
มือใหม่ต้องรู้
อ่ะ ผมก็ได้อธิบายไปเบื้องต้นนะครับ
พีร้อยคืออะไร สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปขอฝากคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับผมประโยชน์ของทีม
อ่ะ
พี ร้อยนะครับเวลาเราเคลียร์ stage ต่างๆสำเร็จนะครับมีโอกาสรับของรางวัลถึงสองเท่าเลยนะครับผมนี่เลย
อ่ะ สำหรับประโยชน์ของทีม พี ร้อยนะครับก็คือทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมี pop-up สีเขียวๆเนี่ยเด้งขึ้นมา pop-up สีเขียวๆเนี่ยคืออะไรนะครับก็คือของรางวัลในด่านนั้นๆนะครับอย่างสมมุตินะครับผมเคลียร์อันนี้นะครับอย่างสมมติว่าผมเคลียร์ด่านนี้เสร็จนะครับเวลาผมมีทีม พี ร้อยมันก็จะเด้งเพิ่มมาให้ผมอีก แบบนี้นะครับอ่ะก็คือแบบนี้ อ่ะอันนี้คือประโยชน์นะครับทำยังไงนะครับดูนะอ่ะมาดูให้จบใครมาดูฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะ
ยังไงล่ะ ไปดูกันครับผม วิธีการทำทีม พีร้อยนะครับให้ทุกคนนะครับนำ
อ่า
Ranger ใน story มาบวกกันได้เลยนะครับแต่นิดนึงนะ
อ่า
ต้อง
ก็คือให้ทุกคนนะครับนำ Ranger เนี่ยมาบวกกันได้เลยก็คือจะเป็น Ranger เดียวกันใน story นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นร่างฟ้าเหมือนกันขอให้มันอยู่ใน story นะครับใน story ตัวนี้มีอะไรบ้างมีมูลหกดาวมูลเจ็ดดาวมูลแปดดาวมูล ultra ซึ่งผมไม่ได้เอามูล ultra มาบวกให้มันแต้มกบเขียวขึ้นผมเอาแค่
เป็น Ranger Ultra กับ Hyper ขึ้นไปนะครับจะทำทีมร้อยได้นะครับผม
มูลหกดาวมาบวกให้แต้มกบเขียวขึ้น เนาะซึ่งแต้มกบเขียวเนี่ยสูงสุดเนี่ยทำได้แค่หนึ่งร้อยต่อหนึ่งตัว
ในการนับแต้มกบนะครับหนึ่งตัวจะเท่ากับหนึ่งแต้มกบนะครับถ้าอยากได้หนึ่งร้อยแต้มกบก็ต้องมีหนึ่งร้อยตัวนะครับ
ประมาณนั้นนะฮะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้
อัพไป
ซึ่งอัตราการ drop เนี่ยหนึ่งร้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าการทำ พี ร้อยนะครับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเนี่ยอย่างสมมติว่าผมทำมาหนึ่งร้อยนะครับเนี่ยแต้มกบหนึ่งร้อยตันละไม่สามารถอัพเพิ่มได้แล้วนะครับผมไม่สามารถที่จะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างที่ทุกคนนะครับเห็นนะครับมันจะเป็นกรอบสีเขียวแบบเนี้ยนะครับซึ่งกรอบสีเขียวเนี่ยที่มันขึ้นแบบนี้ได้สองกรอบเนี่ยเพราะว่า ตรงนี้ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจเนื้อเผื่อใครที่เป็นผู้เล่นใหม่และยังงงๆเรื่อง พี ร้อยนะครับก็ดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับหรือว่าถ้าใครรู้แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับไปตอนที่เราพูดถึงเนื้อหาสาระกันนะฮะก็ ตรงนี้นะครับหนึ่งตัวเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับโอ้โห ขออภัยนะครับภาพอาจจะแตกนะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับถ้าผมอยากให้หนึ่งกรอบเนี่ย drop แน่นอนเนี่ยผมก็จะต้องทำให้อันเนี้ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมว่าอันเนี้ยมันขึ้นแค่ยี่สิบการที่เราจะทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเราก็ต้องประกอบไปด้วยห้าตัวเพราะว่าหนึ่งตัวเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันใส่สูงสุดได้ห้าตัวก็เท่ากับ ห้าร้อย พี ก็คือห้าร้อยแต้มตรงเนี้ยเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะ drop แบบนี้นะครับอ่ะอันนี้คือทีม A นะครับอ่ะผมก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ อ่ะทุกคนก็จะเห็นไหมว่าเนี่ยมันก็จะขึ้นมาสูงสุดก็คือแต้มห้าร้อยแต้มนะครับห้าร้อยแต้ม P แล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเฮ้ยทีม A ผมเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือทีม A นี่ผมเปรียบให้ฟังอันนี้ก็คือ A drop แน่นอนเล่นยังไงก็ออก ถ้าไม่ออกนะครับมามาหยุมหัวผมได้เลยนะถ้าไม่ออกนะออกแน่นอนหนึ่งทีมแบบเขียวขึ้นยังไงก็ขึ้นนะครับส่วนทีมต่อไปนะครับก็จะเป็นทีม B นะฮะก็คืออันนี้ อ่า B แบบนี้นะครับเห็นไหมว่าอันนี้ผมทำไว้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอัตรามันก็มีโอกาสที่จะไม่ออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าอยากให้ชัวร์ก็ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับแต่ที่ผมอ่าไม่ทำไปเลยเพราะว่าผมทำปั้นตัวเจสสิก้าตัวนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือผมปั้นไว้ เก้าสิบเจ็ด มันก็เลยมีแต้มประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอยากให้ชัวร์ผมก็แนะนำว่าให้อัพแบบนี้ไปเลยนะครับก็คือเอาตัวเนี่ยแหละนะเจสสิก้าเนี่ยแหละมาอัพให้มันเป็นร้อยแบบนี้ไปเลยทีนี้มันก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับเอ่อ ก็คือ drop ยังไงก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสองทีมผม P ร้อยเรียบร้อยนะครับก็จะเท่ากับเล่นยังไงนะครับผมก็จะ drop อันเนี้ยสองอันนะครับมันก็จะเปรียบกับเหมือนที่ผมไปฟาร์มด่านขนนกนะครับเวลาผมจับขนนกอย่างสมมติว่าคนปกติจับได้หนึ่งช่องใช่ปะแล้วผมมีทีม P ร้อยมันก็จะทำให้ผมเนี่ยจับขนนกเพิ่มมาอีกสองช่องโดยฟรีๆนะครับอ่ะอย่างตอนนี้นะครับผมมีขนนกอยู่ในตัว หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบเก้า นะครับเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูนะครับว่ามันจะเพิ่มมาขนาดไหนในการเล่นหนึ่งเกมนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นด่าน stage สองให้ดูนะครับอ่ะ อย่าลืมนะครับให้เราเปลี่ยนทีมเป็นทีมที่ทำ P ร้อยนะครับนี่เป็นทีมแบบนี้อ่านี่คือทีมที่ผมทำทีม P ร้อยไว้กดเล่นไปเลยครับอ่าผมเสียไปห้าขนนกไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะก็ จริงๆแล้วเราเราสามารถเล่น auto ได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับในการที่ทุกคนจะฟาร์มขนนกเพราะฉะนั้น ใครที่ดูคลิปนี้นะครับรีบไปทำทีม P ร้อยนะครับรีบเลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือเล่นหนึ่งครั้งอ่ะเวลาคนเล่นปกติเนี่ยเวลาเขากดเนี่ยเขาจะได้แค่หนึ่งช่องแบบนี้ใช่ไหมแต่เรามีทีม P ร้อยช่วยเท่ากับให้เราเท่ากับเรานะครับจะได้ของรางวัลเพิ่มมาอีกถึงสองเท่าอันนี้คือสิบกดไปอีกหนึ่งทีมันจะเด้งมาสองเขียว อ่ะจะเด้งมาแบบนี้นะครับผมก็จะได้เพิ่มมาอีกยี่สิบบวกอีกยี่สิบก็คือหนึ่งรอบตรงเนี้ยผมได้ห้าสิบขนใช่ไหมอ่ะก็ลบได้เลยนะครับนี่นะครับหนึ่งเก้าศูนย์หกเก้านะครับลบนะฮะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสี่มันจะติดลบนะจริงๆต้องเอาเลขมากตั้งข้างบนแล้วเอาเลขน้อยลบไม่งั้นเวลาออกมามันจะเป็นค่าติดลบแบบนี้นะครับซึ่งที่ผมเหลือสี่สิบห้าขนเพราะอะไรทำไมผมถึงไม่ได้ห้าสิบขนก็เรากดเล่นเมื่อกี้ไปห้าขนไงเห็นไหมเรากดเล่นตรงเนี้ยไปห้าขนมันก็เลยเสียไปห้าขนเพราะฉะนั้นเนี่ยได้จริงๆนะครับแล้วก็จะมีคนถามผมมาเยอะว่าไอ้พวกด่าน collabo ที่มันจะเป็น drop gear drop พวกวัตถุดิบนะครับหรือ drop อะไรต่างๆเนี่ยมันให้เราไหม คำตอบของผมก็คือให้นะครับถ้าเรามีทีม P ร้อยเนี่ย drop เข้าคลังเราแบบนี้ตลอดนะครับตลอดตลอดแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็รีบมาทำทีม P ร้อยกันอันดับแรกเพราะว่าเวลาเนี่ยมันเหลือประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ วันเนี่ยมันจะปิดซ่อมบำรุงฐานทัพซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอากิจกรรมนี้ออกไปเลยไหมแต่ผมคิดว่าเอาออกไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเดือนใหม่เลยไหมอันนี้ต้องว่ากันอีกทีนึง สิบสาม สิบสี่ วันเนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับให้รีบไปทำ พี ร้อยนะครับซึ่งผมได้บอกทุกคนไปแล้วนะครับว่าการทำ พี ร้อยเนี่ยตอนนี้มันทำง่ายแล้วให้รีบไปทำกันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปให้ทุกคนดูนะอันนั้นก็จะเป็นคลิปทำทีม พี ร้อยนะครับที่ให้ทุกคนไปฟาร์มด่านที่ ยี่สิบสี่ ด่านที่ สามสิบหก ด่านที่ สี่สิบแปด ด่านที่ หกสิบสี่ ด่านนะครับซึ่ง สี่ ด่านนั้นเนี่ยมันจะมี สี่ ตัวนะครับและ Ranger เนี่ยข้อดีนะครับก็คือ ทีมเนี่ย ผมผมเรียกว่าเป็นข้อดีนะก็คืออย่าง พี ร้อยหนึ่งตัวเนี่ยนะครับเราสามารถทำได้ถึงสองตัวนะครับแบบนี้ เห็นไหม พี ร้อยหนึ่งตัวเนี่ยเราสามารถทำได้ถึงสองตัวอะอย่างผมทำมูลเนี่ยทหารเอกเนี่ยตัวหนึ่งแล้วผม max อีกตัวหนึ่งซึ่งทีมเดียวเนี่ยมันใส่กันไม่ได้จริงแต่เราสามารถเอามาใส่ทีมนี้ได้ get ทุกคนเริ่ม get ไหมว่าอย่างสมมติเนี่ย ทุกวันเนี่ยมันมีด่านที่มัน drop ง่ายอยู่สี่ด่านก็คือยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ ก็ให้ทำมาอย่างละสองตัวแล้วก็เอาไปไว้อีกทีมหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยตรงเนี่ยมันก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถึงมันจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสออกมันก็เยอะใช่ไหมและอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะทำยังไงนี่ไงมูลอวกาศมูลทหารเอกนี่แหละ นะครับไปทำเลยทีนี้เราก็จะได้ครบทีมคือไม่ต้องกลัวนะครับว่าโอ้โห Ranger พี ร้อยอย่างอะเนี่ยอย่าง พี ร้อยนะครับด่านนี้นะทุกคนไม่ต้องกลัวนะอย่างตัวเนี้ยมันไม่เก่งมันเวลมันดาวมันน้อยนะครับมันจะเคลียร์ด่านให้เราได้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Ranger พวกเนี่ย มันเคลียร์ได้นะครับหนึ่งถึงหกแค่เรามีเกียร์สายฟรีใส่ให้เขาหน่อยใส่เลือดหนึ่งช่องใส่โจมตีหนึ่งช่องใส่ใช้ skill หนึ่งช่องเนี่ยมันก็เคลียร์ได้ หนึ่งถึงหก แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ดูคลิปนี้ให้รีบไปฟาร์ม พี ร้อยให้เสร็จก่อนและเอามาฟาร์มตรงนี้ไม่ต้องเสียดายขนนกที่จะเสียในการฟาร์มครับคือถ้าทำ พี ร้อยเสร็จหนึ่งครั้งเนี่ยคือมันเสร็จเลยมันไม่ต้องมานั่งแบบ ทำใหม่ก็อย่างสมมติผมมีทีม พี ร้อยผมก็ใช้ทีม พี ร้อยเนี่ยฟาร์มไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วเราก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ไอ้อย่างสมมติเนี่ยถ้าผมทำทีม พี ร้อยมาเนี่ยหลายคนมองว่าโอ้โหตัวพวกนั้นเนี่ยมันไม่เก่งนะครับเราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ก็คือปกติเวลาผมฟาร์มทีม พี ร้อยเนี่ยผมจะเล่น auto ผมก็จะทำทีมนึงเนี่ยให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเพราะว่าผมไม่ได้กดเล่นเองกด auto มันก็จะปล่อยอยู่แค่ทีมเดียวใช่ไหมเราก็จะทำทีมเนี่ยให้มันมีตัว damage ก็ผมอาจจะแทรกด้วยการทำเอา พี ร้อยเนี่ยไปสักสองตัวสามตัวแบบนี้ แล้วก็จะเอาตัวเก่งๆเนี่ยเสริมเข้าไปแบบนี้นะครับซึ่งโอกาส drop เนี่ยทีมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ drop หนึ่งช่องส่วนอันเนี้ยโอกาส drop เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่มันจะแลกกับการที่เราจะผ่านด่านง่ายขึ้นไม่ต้องมานั่งกดมือเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมใช้ในการฟาร์มนะครับแบบไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะเวลาผมฟาร์มด่านที่มันยากๆผมก็จะฟาร์มแบบนี้อย่างเช่นผมเล่นด่านน้ำแข็งเนี่ยซึ่งถ้าซึ่งถ้าเป็นทีม พี ร้อยแบบเนี้ย เล่นยังไงก็ผ่านไม่ได้อันนี้ผมพูดเลยนะคือมันยากนะยากมากแต่ผมแบบผมก็ปรับโดยการเอาตัวแท้งกับตัว damage เนี่ยที่เก่งๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาแบบนี้ผมก็จะเล่น auto ไปให้ดูหนึ่งเกมอ่ะผมกด auto ให้ดูนะครับผมก็เล่นแบบนี้ไปเลยผมก็ปล่อยไปเลย มันก็ทำให้เราเคลียร์ด่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับอ่ะก็เล่นไปแบบนี้ อ่ะอันนี้ผมปล่อยเลยนะเนี่ยผมปล่อยเลยนะครับซึ่ง จำได้ไหมครับเมื่อกี้เราทำทีมหนึ่งเนี่ย drop แน่นอนหนึ่งช่องนะครับซึ่งทีมนี้ มันโอกาส drop แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามันไม่ออกก็แสดงว่าเราโชคร้าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ออกก็ถือว่า มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ เจ็ดสิบ มันควรที่จะออกบ่อยถูกไหมแต่ถ้ามันไม่ drop ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เห็นปะผมก็ปล่อยฟาร์ม auto แบบนี้ได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งกลัวว่าเอ้ยมันจะผ่านไหมเห็นไหมนี่ก็ drop มาสองช่องเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของผมที่ในการผมเล่น พี ร้อยแหละถึงผมไม่มีตัวเก่งผมก็เอาอะถึง พี ร้อยผมไม่มีตัวเก่งใช่ไหมไม่ได้ทำ พี ร้อยตัวเก่งๆมาเข้าทีมผมก็เอาตัว P แบบประมาณยี่สิบห้าที่เราปั้น max เก่งๆเนี่ยเอามาเสริมแทนซึ่งมันก็จะลดเปอร์เซ็นต์ในการ drop อีกทีมหนึ่งไปเพราะละเพราะว่าเราทำอีกทีมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วมันก็สบายอยู่ตัวแหละมันก็ drop แน่นอนหนึ่งช่องซึ่งอันนี้คุ้มนะครับและการที่เราทำทีม พี ร้อยแบบเนี้ยข้อดีเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายอะอย่างด่านขนนกมาเราก็จะฟาร์มขนนกได้เยอะกว่าคนอื่นคนอื่นเขา drop ทีละหนึ่งช่องเรา drop ทีละสามช่องสามช่องสามช่องรวมๆกันสามสิบวันอย่างเงี้ยเขาอาจจะได้หมื่นหนึ่งนะครับเราอาจจะได้ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น เลยก็ได้อันนี้มันคือความแตกต่างในการฟาร์มระยะยาว get ไหมอย่างพวกวัตถุดิบเหมือนกันนะครับวัตถุดิบเนี่ย คนอื่นเนี่ยไม่ทำทีม พี ร้อยเขาได้ทีละหนึ่งชิ้นเราฟาร์มทุกวันเราได้ทีอะไรสองชิ้นสามชิ้นเรื่อยๆเห็นไหมด่านธาตุเนี่ยผมได้สองร้อยชิ้นเนี่ยเห็นไหมผมนั่งเก็บมานะครับถ้าไม่นับธาตุไม้ที่ผมเพิ่งปั้นชิ้นไอโอไปอันนั้นผมก็มีเกือบสองร้อยผมปั้นไปจนหมดแหละนะเห็นป่าว่าพวกวัตถุดิบพวกเนี่ยนะครับมันจะ drop ดีคนอื่นนะครับซึ่งจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ผมเอาไปย่อยเพื่อไปเล่นกระดานกบอ่ะเห็นไหมมันก็จะมีประโยชน์ในการที่เราจะเอาพวกเนี้ยย่อย ย่อยแล้วก็เอามาเล่นกระดานกบนะครับมาเล่นพวกกบกระดานกบที่แบบมีกบอันต้า สี่ตัวกบอันต้าหนึ่งตัวในแรกกลางพวกนี้เห็นปะมันมีประโยชน์ในระยะยาวนะครับถ้าเราเล่นเกมนี้นานเนี่ยทีม พี ร้อยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่เล่นเกมนี้ระยะยาวและถ้าอยากได้ของรางวัลที่มันดีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับที่จะทำทีม พี ร้อยกันนะครับมันทำให้การฟาร์มเรามันง่ายมากขึ้นนะครับผมนะก็คลิปนี้นะครับผมก็พูดเรื่องยาวเรื่องทีม พี ร้อยนะคืออยากให้ทุกคนทำกันจริงๆยอมเสียเวลาหน่อยผมเข้าใจว่าเฮ้ยแม่งน่าเบื่อนะครับอันนี้พุ่งตรงนะน่าเบื่อแบบ มานั่งฟาร์มทีละตัวเงี้ยแต่ถ้าคุณทำเสร็จแล้วอ่ะคุณมีใช้ฟาร์มสบายคุณไม่ต้องมาแบบโอ้ไม่ต้องคือคือคุณ get ป่ะว่าแบบถ้าคุณทำทีม พี ร้อยได้ปุ๊บเนี่ยคุณสบายเลยคุณไม่ต้องมานั่งแบบโอ้โหน่าเบื่อได้พวกกดได้แค่ช่องนึงคนอื่นเขาได้ พี ร้อยกันอ่ะใช่ป่ะคนอื่นเขามี พี ร้อยกัน drop สองช่องสามช่องมัน drop ช่องเดียวก็ไม่อยากฟาร์มแต่ถ้าเรา กลั้นใจทำทีม พี ร้อยเสร็จแล้วเวลาเราฟาร์มเราจะสนุกกว่าคนอื่นอ่ะอย่างเพื่อนผม drop ยังอยู่ช่องเดียวผม drop สามช่องผมก็ผมก็ยืดอกอ่ะใช่ป่ะก็ก็ drop เยอะกว่าอะไรเงี้ยเวลาฟาร์มเราก็ฟาร์มได้เยอะกว่าอันนี้ผมเชิงเปรียบเทียบให้ให้ดูเฉยๆนะอ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาฟาร์มนะครับ ด่านขนนกให้ทุกคนดูกันนะครับว่าการฟาร์มในครั้งหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับแล้ว ruby เนี่ยควรเอามาซื้อไหมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพูดให้ฟังนะครับผมอ่ะ ผมขอฟาร์มก่อนนะครับ โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับฟาร์มขนนกนะฮะอย่างถ้าคนที่ต้องการ save ขนนกเนี่ยก็จะเล่นแค่สอง สี่ หกแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะไม่เล่นอะไรเลยอ่ะอาจจะเล่นพวกนี้นะครับหรือพวกนี้อันนั้นแล้วแต่คนนะครับก็เห็นไหมว่าตอนนี้ขนนกผมขึ้นมา สองหมื่น ละเดี๋ยวเรามาบวกลบกันนะครับว่าผมฟาร์มเนี่ยสอง สี่ หกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมได้ขนนกมาเท่าไหร่นะครับก็ผมจะไม่คำนวณขนนกในการใช้เล่นต่อด่านนะมันเสียทีละห้าขนอันนั้นถือว่าเป็น อะของแถมละกันผมจะไม่คำนวณนั้นผมจะคำนวณเลขดิบๆเลยที่ ก่อนฟาร์มกับหลังฟาร์มเสร็จว่ามันได้เท่าไหร่นะครับอ่ะอย่างช่วงต้นนะครับเรามีหนึ่งเก้าศูนย์หกเก้าอ่าเรามี หนึ่งหมื่นเก้าพันศูนย์หกเก้า นะครับอ่ะเรามีอยู่ สองหมื่นสองร้อย ขนนะครับผมได้จากการฟาร์มมาทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบสาม ขนนะครับก็เกือบพันนะฮะก็ถือว่าเป็นขนนกที่เยอะนะครับซึ่ง ก็จะเป็นขนนกประมาณนี้นะครับซึ่งมีคนถามผมมาเยอะมากว่าขนนกไม่พอทำยังไงดีนะครับคือเบื้องต้นแล้วเนี่ยขนนกไม่พอเนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราเอาขนนกไปทำอะไรนะครับเรามีเป้าหมายทำอะไรอย่างผมเองเนี่ยผมจะดอง ไอ ดี นี้ก็คือดองขนนกเพื่อที่จะไปเล่นเกียร์วิ่งนะครับอ่ะอย่างบางคนเนี่ยขนนกไม่พอนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ย เบื้องต้นนะครับการหาขนนกเนี่ยมันก็จะมีจุดนี้นะครับแล้วก็ตรงจะเป็นตรงนี้ก็คือห้องทดลองนะครับซึ่งห้องทดลองเราก็ต้องมีเหรียญกิลที่ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงถึงจะมาเล่นได้ใช่ไหมมันก็จะได้ขนนกตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้หรือบางคนจะเอาค่า F ไปแลกนะครับซึ่งขนนกจริงๆเนี่ยมันหาได้ประมาณนี้นะครับหาไม่ได้เยอะบางคนมาถามผมว่าขนนกหมดทำยังไงดีทำยังไงดีมันก็ทำอะไรไม่ได้ขนนกหมดเราก็ต้องหยุดเล่นแค่นั้นนะครับรอวันต่อไปรอที่แบบมีขนนกใหม่มาให้อ่ะ login ได้ขนนกนะครับหรือว่าไปทำภารกิจตรงอ่ะภารกิจประจำวันตรงนี้นะครับได้ขนนกมาก็ต้องรอไปนะครับแบบนั้นนะครับคือการฟาร์มขนนก ซึ่งเวลาที่เราไปดูใครเนี่ยเขามีขนนก สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น หรือเป็นแสน สองแสน สามแสนเนี่ยเขาเกิดจากการที่เขาดองนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่มันแบบหวือหวาขนาดที่แบบเฮ้ยอยู่ๆแบบสามารถหาได้เป็นแสนเป็นหมื่นขนาดนั้นมันก็เกิดจากการฟาร์มตรงนี้แหละครับแต่เขาเลือกที่จะดองไม่ได้เอาไปใช้บางคนที่แบบโอ้โหจนขนนกจังเลยอะที่จนขนนกเนี่ยเราเอาไปฟาร์มหรือเปล่าเราเอาไปฟาร์มพวกเหรียญศักยภาพไหมอ่าหรือว่าเราเอาไปเล่นอะไรหรือเปล่าเออเอาขนนกไปเล่นพวก stage พิเศษหมดทุกด่านเลยไหมอันนั้นอาจจะอยู่ที่เรานะครับว่าเราบริหารขนนกอะไรยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการเล่นนะครับในวันหนึ่งของผมให้ทุกคนดูในคลิปนี้ด้วยเผื่อแบบอ่าหลายคนอยากเล่นตามว่าผมเล่นแบบไหนนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหนึ่งวันนะครับก็คือทุกวันเนี่ยผมจะฟาร์มกะโหลก หนึ่งถึงหก แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็จะฟาร์มเป็น ด่านธาตุเนี่ย หนึ่งถึงหก แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นดาวเคราะห์เลียวนาด หนึ่งถึงหก แบบนี้นะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับทำไมผมถึงเล่นด่านที่มันได้เหรียญใช่ไหมหนึ่ง สาม ห้า จะได้เหรียญปกติถ้าใครประหยัดขนนกก็คือจะเล่นสองกับสี่กับหกที่ผมต้องเล่นเพราะว่าผมอยากได้เงินเยอะๆนะครับ เอาเงินเยอะๆไปทำอะไรนะครับผมก็มีเงิน เก้า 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 ไปแล้วตันไปแล้วผมต้องการเงินไปทำอะไรนะครับก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าที่ผมต้องการเงินก็คือผมจะเอามาอัพพวกนี้นะครับไอ้พวกอัพเวลอะไรพวกเนี้ยคือมันใช้เยอะมากๆนะครับเนี่ยอันเนี้ย ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดล้านนะครับเห็นไหม ซึ่งเงินที่ผมมีตอนนี้นะครับผมมีน่าจะมาประมาณแค่ประมาณพันล้านหรือเปล่าก็ไม่พอนะครับ เนี่ยผมมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านตอนเนี้ยซึ่งมันไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องการที่จะหาเงินให้มันได้เยอะกว่านี้ผมก็เลยเลือกที่จะต้องเล่นด่านพวกนั้นซึ่งมันมีโอกาสจะ drop เก้าแสนเนาะของรางวัลสูงสุดก็คือ เก้าแสน นะครับอ่ะ และน้อยสุดก็คือเก้าเหรียญนะครับซึ่งมันก็ได้เก้าเหรียญบ้างเก้าสิบบ้าง เก้าแสน บ้างก็แล้วแต่จะ drop แบบนั้นแล้วแต่จะ drop แบบไหนนะครับผมนะอ่ะ ส่วนตรงนี้นะครับส่วนด่านธาตุเนี่ยเล่นเพราะอะไรด่านธาตุที่เล่นเพราะว่ามีโอกาสที่จะ drop เศษนะครับเศษธาตุหนึ่งดาวถึงห้าดาวนะครับซึ่งธาตุพวกนี้มันก็มีประโยชน์อยู่แล้วเอาไปอัพ ranger อ่าเอาไปย่อยนะครับเอาไปทำวัตถุดิบเก้าดาวพวกธาตุปกติใช่ไหมประมาณนั้นนะครับส่วนอันนี้นะครับเล่นเพราะอะไรอันนี้เล่นเพราะว่าเอาเวลอ่ะอันนี้เล่นเอาเวลด้วยนะครับได้เวลด้วยนะครับอันนี้ก็เล่นเพราะเอาเวลเหมือนกันนะครับก็เลยเล่น หนึ่งถึงหก ไปเลยส่วนวัตถุดิบ หนึ่งถึงหก พวกนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ไปย่อยรับ รับแร่เพื่อไปเล่นกระดานกบก็จะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าผมอยากที่จะไปป้าย L แล้วอยากขึ้นตำนานแล้วนะครับก็เลยต้องรีบฟาร์มนิดนึงเห็นไหมตอนนี้ผมแปดสิบเจ็ดละต้นคลิปผมยังอยู่แปดสิบหกอยู่เลยเห็นปะฟาร์มเวลมันก็ขึ้นนะครับผมนะอ่ะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์มนะก็ผมลืมพูดไปนะครับก็คือการที่เอา ruby เนี่ยมาซื้อนะครับด่านสองสี่หกเนี่ยคุ้มไหมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มครับเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปนะครับทดสอบให้ดูว่าเออเล่นปกติกับใช้ ruby เนี่ยมันได้ขนนกแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำข้อสรุปในการฟาร์มเจ็ดวันเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับก็คือเล่นปกติได้เท่าไหร่ใช้ ruby ซื้อต่อวันได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณกันเป็นวันๆนะในหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่เบื้องต้นนะผมใช้ ruby ซื้อนะครับทุกวันนะครับผมคิดว่ามันคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับในการที่จะเอาสิบห้า ruby ไปแลกกับเกือบ หนึ่งพัน ขนหรืออาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นอันนี้เราไม่รู้ผมยังไม่ได้ทำข้อสรุปในการฟาร์มจริงๆจังๆเนาะก็ผมจะซื้อทุกวันก็คือสิบห้า ruby ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยมันคุ้มกว่าการที่เราเอาสิบเพชรตรงเนี้ยมาซื้อตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมในการฟื้นฟูอ่ะถ้าเราใช้สิบเพชรซื้อตรงนี้มันก็จะได้ทีละเก้าสิบเจ็ดอ่ะบางคนเวลตำนานเนาะมันก็จะเป็นร้อยเป็นร้อยก็ อย่างพันหนึ่งเนี่ยอาจจะหมดกว่าสิบห้า ruby ใช่ไหมแต่อันนี้แค่สิบห้า ruby มันได้เกือบเป็นพันอ่ะเนาะก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับนะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องการหาขนนกนะครับว่าเฮ้ยเราหาขนนกไปทำอะไรอย่างผมเองเนี่ยผมมีเป้าหมายในการที่อยากได้เกียร์วิ่งสักหนึ่งชิ้นเนี่ย ไอ ดี ใน ไอ ดี นี้นะครับอยากมีเกียร์วิ่งสักหนึ่งชิ้นผมก็ต้องฟาร์มขนนกให้ได้สัก สองแสน สามแสน เนี่ยถึงผมจะรับเกียร์วิ่งระดับ top กับเขาได้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตค่อยว่ากันนี่แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมนะผมก็จะพยายามที่จะหาขนนกทุกช่องทางนะเดี๋ยวไว้ถ้าผมมีขนนกที่มันเอ้ยน่าสนใจดีๆเดี๋ยวผมมาอัปเดต เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกคนฟัง กันนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ